ปรับความเข้าใจกับข่อยสองคนยัง
ไฟมันจะขึ้นไวเตือนเราเลยไหม เจ้ากรถไหม
ขอบคุณค่ะขอบคุณขอความร้ายหลายพี่น้องต้องแอนตอบบ่แต่แอนตอบบ่ทันแอน
เออ ซึ่งเมื่อยเหตุงานเนาะ
คือแอนต้องนอนเหรอเสียงแอนบ่ได้เลยจังซี่นะ
มันเคยได้ยินเสียงเรียกร้องเพลงอยู่กูนอนอยู่สอดว่าเอ้า
ทั้งอันแฟนเพลงทั้งหมู่ใน วงการเนาะจะเป็นผู้ใดแน่ทั้ง
เออ
FC ทั้งเป็นผู้ใดเต็มมโนบ่ได้ตอบผู้ใดเลยจักคน
ว่าได้ยินครับพี่โอ้ยกูตกใจเบื่อ
เจ้าต้องใส่เกือบบูดละไปเลยไอใส่เกือบคัดสูดคอยว่าเจะขึ้นยางยำค่ะแท้
เห็นเท่าไหร่ก็ทานไป
อืมมันจะขี้ตม
อ๋อเราสิเปิดกลุ่มเปิดความ
กี่ตม เขาบอกว่าให้ดาบยอดไปสืบมา
คือเรื่องอะไรระดับยอดเลยก็ได้
สืบเรื่องหยัง
สืบเรื่องว่าเพื่อส่งดอกไม้เหลียงมา
หูโตคนเห็ดอยู่แต่ว่าเขาโทรมาขอโทษพยายามที่จะคุยกับแอนนี่แหละแต่ว่ามันก็เหมือนที่จะไม่ได้คุยก็ไม่อยากคุยแต่ไม่แอนไม่ได้คุยกับแอนนะแต่คุยกับพี่บอยเมื่อเช้าแล้วก็คุยกับหยก
เออ
แต่คือกันนั่งก็ไอ้บอยแล้วก็ถามมาเป็นอย่างคือต้องส่งดอกไม้มาแบบนี้ก็ตอบก็ได้ เขาไม่ตอบอะไรเลย
อันนี้แรกๆกันมาเนี่ยเพื่อนเบาเลย
แมนไรแรกคือเขาเพิ่นบ่ตอบอย่างเลย
เปิดอะดีใจ
แล้วเพิ่นก็บอกว่า เพิ่นหวังดีแล้วก็ชื่นชอบ คือคุยกับคนนึงนะพูดแบบนึงคุยกับคนนึงพูดแบบนึงเขาก็เลยว่าแบบจริงๆเราไม่อยากถือสาเราไม่อยากอะไรหรอกเราเจอมาทุกอย่าง เรา หนูเตรียมที่จะรับมือแต่หนูไม่ได้คิดว่ามันจะแรงขนาดนี้ เฉยๆกับพยายามแบบ พยายามนิ่งเออ พยายามนิ่งพยายามแบบอันเก็บอารมณ์ มันสิเก็บอารมณ์ได้ดีกว่านี้ถ้าณตอนนั้นเฮาบ่ได้ร้องเพลงอยู่
เออเอามาร้องเพลงเมียนอยู่
แล้วเฮาบ่ได้เฮ็ดงานอยู่จังซี่นะแล้วคือ ความที่มันมีดอกไม้แบบนั้นมาเราตีความหมายไปอย่างอื่นไม่ได้อยู่แล้ว
ว่า
แล้วถามเขาเนี่ยเขาก็ยังตอบไม่ได้ว่าทำไมเขาถึงเอาดอกไม้แบบนี้มาให้หนู
เออดอกไม้ไม่อย่างเนาะ
เออหนูก็เลยว่าเอาไม่เป็นไรถ้าจังสันก็คือ ให้มันแล้วไป
เออ
ให้ก็ให้มันผ่านไปแล้วก็
หนูไม่จิตใจเอาความ
หนูก็ต้องนิ่งมากกว่าเดิมหนูก็ ต้องเตรียมตัวมากกว่าเดิมแบบเตรียมตัวที่จะรับมือกับอะไรหลายๆอย่างที่มันจะเข้ามามากกว่าเดิมนะคะ
เออ
มันก็เลยแต่เมื่อคืนนี้หนูเสียใจจริงๆเสียใจมากๆคือข่อยแบบ ใจข่อยมันตกลงไปอยู่ ข่อยเลย
เออ
เราบ่กล้าทักมาเราย่านข่อยศูนย์เราย่านข่อย
ที่ว่า ที่ว่าเอาล่ะดูข่อยสิว่าจังไหนก่อนจะบอกข่อยในเพียง ข่อยสิบอกจังไหนเข้าเรียนกันเสียก่อน
คือพอมาถึงขนาดข่อยมาหอนยังมาเก่าน้องข่อยเนาะ
เห็นไหมนี่สบายใจกันเลยครับพี่น้องค่ะสู่งานต่อไป